สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กระบะซิ่งเชิงพาณิชย์เข้าใหม่อีกแล้วค่ะลูกค้าพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหารถแต่งแล้วก็พร้อมใช้งานนะคะ ต้องให้คันนี้เลยนะคะ Toyota Revo ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว J Plus นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับความสวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ Revo เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้านะคะ ลูกค้าจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมที่ขายดีมากๆของบอยรถบ้านเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สภาพคือสวยจริงๆ ลูกค้า ต้องบอกเลยนะว่าคันนี้คือพร้อมใช้งานจริง ๆนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ยางเนี่ยยังเป็นปีใหม่อยู่เลยนะสำหรับยางคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ลูกค้าดอกยางยังแน่น ๆ เลย เปลี่ยนให้ชุดใหม่เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกค่ะ ในส่วนของมือจับคันนี้นะคะ ก็จะคุมด้วยคาร์บอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สมแล้วจริงๆนะที่เป็นกระบะซิ่งเชิงพาณิชย์นะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังค่ะแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเปลี่ยนท่อมาให้แล้วหนึ่งใบนะคะ ลูกค้าซิ่งจริงๆ แต่เป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เลขไมล์เท่าไหร่ สภาพด้านในสวยหรือเปล่านะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
ในส่วนของด้านในนะคะเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าใช้งานปกติเลยนะคะ ลูกค้าระบบออปชันที่คันนี้ให้มานะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์แล้วก็วางโทรศัพท์ได้จากคอนโซลกลางเลยนะคะ ฟังก์ชันลูกเล่นมาให้แบบมากมายเลยนะ แอร์คันนี้เป็นแบบ manual นะคะ ในสำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้ายังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ แล้วก็ สอง โหมดสำคัญสำหรับ Revo ที่ต้องให้มานะคะ คือ Econ Mode กับ Power Mode นะคะ Econ Mode คือโหมดอะไรนะคะ จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ แต่จำว่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันแล้วนะคะ Power Mode อารมณ์แบบว่า Remap ลูกค้าเพิ่ม speed ในการขับขี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดกล้องหน้าเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะว่า ถือว่าครบจบในคันเดียวเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของแคปของเขานะคะ ลูกค้าแคปคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเปิดได้ค่อนข้างกว้างขวาง เก้าสิบ องศาเลยนะคะน็อตนะคะ ลูกค้าทั้งสองจุดไม่มีขยับเลยนะคะ ถือว่าคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็น่าใช้งานนะคะ ต้องเพิ่มรายละเอียดเยอะสักนิดนึงเพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะแบบเฮ้ยรถแต่งเนี่ยชนมาหรือเปล่าให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะ จะมีรอยอาร์คเดิมอยู่นะลูกค้าสำหรับคันนี้ลูกค้าสามารถมาเปิดดูได้ทั้งสองด้านเลยนะสำหรับคันนี้จำถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็น่าใช้งานนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ รับประกันเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมนะ ลูกค้าแต่งสวยแค่ด้านนอกนะคะสำหรับคันนี้นะคะน็อตทั้งสองด้านนะลูกค้าไม่มีขยับเลยแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมนะคะ รอยสีเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด อาจจะมีอะไรบางตัวนะคะ ที่เราต้องเปลี่ยนตามการใช้งานของเขานะ ก็ถือว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะสภาพสวยเลยนะคะ ในส่วนของราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยต้องพูดถึงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนสี่ปีจะอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะสำหรับดอกเบี้ยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะผ่อนยาวๆนานๆนะลูกค้า เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะถูกเหมือนกันนะสำหรับรถมือสองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีเลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า Toyota Revo คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ